อีกหนึ่งเรื่องราวดีกว่าสาวเกิร์ลกรุ๊ปนี่มาแรงจริง ๆ นะฮะ โฟร์อีฟ นี่ถึงแม้ว่าท่าเต้นของพี่ต้องจินตนาการนิดหนึ่งนะฮะวงอะไรนะฮะ โฟร์อีฟ ของเรานะครับจะบอกว่าโดนซุบซิบฮิปโปไปแอบถามเรื่องแซบอีกแล้ว
อ้าว อ้าว
เรื่องอะไรยังไงทำไมถึงอ้าวนะฮะเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับซุบซิบกับฮิปโปนะคะ แล้ววันนี้ฉันเป็นเกียรติที่แบบ oh my god อยู่กับสองศิลปินแห่งยุคที่ เยอะมากและตัวกันชนรุมรุมรุมจะเป็นเป็นใครไม่ได้ค่ะ นอกจากเกสโนวาและน้องโฟอีฟจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันมีความแปลกใหม่ ตรงที่ปกติถ้าชั้นสามเกสโนวาฉันก็สามเลยโฟอีฟก็โฟอีฟเลย แต่คราวนี้สองกลุ่มศิลปินต้องมา collab กัน ทำไมถึงมา collab กันคะ
ก็เป็นเป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับของแอปชื่อว่าเพลินนะครับ เป็นโปรเจกต์ชื่อว่า Hey ซึ่งในใน Hey เนี่ยก็จะมีแบบศิลปินหลาย ๆ คนมา collab กัน ซึ่ง Getsunova เนี่ยก็ได้เชิญนะฮะน้องๆ
อืม
โฟร์อีฟ มาร่วมทำเพลงด้วยกัน
อ่า
ใช่แล้ว
แต่มีคนซุบซิบกับฮิปโปมาว่ากว่าจะได้โฟอีฟมา collab ด้วย คิวก็ยากเหลือเกินจริงหรือไม่
ยากจริงๆครับเพราะน้องๆเขาแบบฮอตฮิตติดลมบนกันมากๆนะงานคิวยาวมากๆก็ใช้เวลานิดนึงในการแบบว่าหาคิวล็อกกันแต่ว่าสุดท้ายก็เนี่ยครับได้มาเกิดเป็นงานนี้ขึ้นมาครับ
อืม คำถามน้องๆโฟอีฟพอได้เจอพี่เกสซึของเรารู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่แบบว่าพี่ๆเขาเชิญได้มาร่วมโปรเจกต์ด้วยกันครั้งนี้กับพี่โน้ตก็ก็เคยทำงานกันแล้วอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอพี่ๆคนอื่นก็รู้สึกว่าแบบอู้อู้อู้เราจะแบบได้ใช่ไหมเราจะซนเกินไปหรือเปล่าพี่เขาจะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็
อ่า
happy ดีค่ะในการทำงานด้วยกัน
เห็นว่ามีคนซุบซิบกับฉันมาว่าทั้งสองทั้งสองวงก็มีความเครียดโฟอีฟก็ต้องเรียนร้องเพิ่ม ส่วนเกสซึก็ต้องไปเรียนเต้นเพิ่มจริงหรือไม่
จริงจริง
มีท่าเต้นนิดนึงอ่าใช่
ก็ มีท่าเต้นนิดนึงก็ก็ยังยังซ้อมกันอยู่ถึงตอนนี้เลยครับ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
เรามีอะไรสอนพี่เขาบ้างไหมอะคะของโฟอีฟมีสอนพี่ไหมแบบเต้น
พี่เขาเก่งอยู่แล้วอะ
ไม่จริงไม่จริง ถ้าพูดอย่างเงี้ยแล้วตอนเต้นอ่ะเขาจะไม่เชื่อเราอีก
อันนี้ ใช่ใช่
ไม่ไม่ดีไม่ดี
เก่งก็พอแบบขยับไม้ขยับมือได้อยู่
ขยับ
พอขยับมาขยับ มีสาธิตแบบการเต้นให้พี่ดูด้วยแบบว่ามันท่ามันจะเป็นอะไรยังไง
ได้ได้ได้
เหมือน
เออเออ
อ่ะเดี๋ยวถือไมค์ให้ด้วยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ด้วยกันดิด้วยกันด้วยกัน
โอเค โอเค อ่ะ
ไปลองด้วยกันเนาะ
เธอพูดนะพูดง่ายแต่ทำไม่ง่าย ให้ลบความเธอที่เก็บเอาไว้ เหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิมอย่าคิดถึงเพียงแต่เธอพูดนะพูดง่ายแต่ทำไม่ง่าย ให้ลบความรักที่เก็บเอาไว้ยังรักเธอยังรักเธอยังทำไม่ได้ยังไม่พูดไว้สักที
อ่า นี่ไงพี่ว่าวันนี้รอดแล้วนะ
เมื่อกี้ก็ไม่รอดแล้ว
ไม่รอดน่ารักเต้นได้ นี่มีคนซุบซิบกับฉันอีกหนึ่งในนี้ ทั้งหมด มีคนหนึ่งกำลังจะเป็นนางเอกใหม่ ใครเอ่ย
พี่เนมเหรอ
เอาพี่ผม
มี ของ เอ็ม วี มีใครเป็นนางเอกใหม่ไหม แต่ได้ยินว่ามีการร่วมงานกับนางเอกใหม่ก็คือคุณเอิร์กชลิสาอ๋อ หลอกหลอกล่อมากงงคือใครกับพี่เอิร์กชลิสาเป็นไงบ้างกับการร่วมงานเห็นว่าแบบมีความสนุกมากกันในกอง
คือใน เอ็ม วี เรามันก็จะเป็นแบบเกมโชว์ใช่ไหมพูดง่ายแต่ทำไม่ได้ทำไม่ง่ายเนี่ยก็เหมือนแบบพี่ๆเนี่ยเขามาให้โจทย์เราพี่เออเขามาให้โจทย์แข่งกินอ่าตอนนั้นก็จะแบ่งทีมเป็นทีมเกสสึกับทีม โฟร์อีฟ มาแข่งกินกันตอนถ่ายจริงๆคือสนุกจริงเพราะว่าอาหารมันอร่อย
งั้นมาเข้าเพลงหน่อยดีกว่ากับพูดง่ายแต่ทำไม่ง่ายทำไมเพลงนี้มันถึงชื่อนี้มีความหมายยังไงอะไรยังไงคะ
ก็พูดง่ายแต่ทำไม่ง่ายเนี่ยคือเอาจริงๆก็คือการรวมตัวของพวกเราสองวงนี่แหละก็คือเรารู้สึกว่าโหมันไม่ง่ายจริงอย่างที่เกริ่นไปคือทางเขาแบบว่าคิวเยอะมากๆเลยแน่นมากๆก็เลยเนี่ยอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้แต่มันก็ไม่ง่ายนะเว้ยอะไรอย่างงี้ก็เลยได้มาเป็นไอเดียกิมมิคเพลงก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นเพลงที่ดีแบบว่าติดปากได้ง่ายด้วย
อ่า ก็เลยเป็นเพลงนี้เกิดขึ้นมาแล้วเป็นไงครับร่วมงานกับพี่ๆง่ายอย่างที่เราคิดไหมหรือไม่ง่ายเลย
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ง่ายค่ะ แต่พอได้ร่วมงานจริงๆ แล้วก็แบบเฮ้ยง่ายนะ เพราะว่าพี่ๆเขาใจดีมาก แล้วเขาก็คอยให้คำแนะนำเราตลอดค่ะ เรารู้สึกสบายใจอยู่กับพี่เขา เราสนได้เต็มที่
เรื่องราวเป็นอย่างนี้เพลงนี้ on air ที่ไหนอะไรยังไงเราจะหาชมได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับก็ตอนนี้สามารถหาชมได้แล้วทั้งเพลงทั้งมิวสิกวิดีโอหาชมได้ในแอปเพลินนะฮะคนที่มาดูในแอปเนี่ยจะดูได้ก่อนคนอื่นแต่ว่า สำหรับทุกคนอื่นเนี่ยวันที่สองพฤษภาจะได้ดูใน YouTube ในอะไรอย่างงี้
สำหรับสำหรับซิงเกิลนี้มีอนาคตมีวางแผนไหมว่าทั้งสองวงจะมา collab กันอีก เดี๋ยวนะคำว่าหูคือคิวหนูได้ไหมวะอย่างเงี้ย
บอกแค่เพลงนี้กูก็จะแย่แล้ว <laughs> ก็เราก็อยากอยากร่วมงานด้วยเรื่อยๆอยู่แล้วนะของทาง โฟร์อีฟ อย่างเงี้ยใช่คือถ้าน้องมีคิวก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม
นี่ฉันมีเกมให้เล่นค่ะคุณ เดี๋ยวเราจะจับฉลากเกมมันชื่อว่าตกน้ำร้องเสียงอะไรและกติกาเกมก็คือ เราจะให้แบ่งทีมทั้งหมดสามทีมโดยในฉลากจะมีชื่อสัตว์ประจำทีมและในแต่ละทีมจะต้องร้องเสียงสัตว์ประจำทีมออกมาโดยฮิปโปจะกำหนดจำนวนให้แต่ละทีมร้องเสียงสัตว์ทีมไหนร้องไม่ตรงตามจำนวนตกรอบ อ่าง่ายๆใครชนะฉันมีเวลาให้ พี อาร์ ผลงานตัวเองสามสิบวิค่ะ อยากจะ พี อาร์ อะไรก็ได้สามสิบวิพร้อมเล่นหรือยังคะ
Airtime เหรอ ได้
สุ่มนะคะอย่าเพิ่งเปิดนะคะ เปิดข่าวด้วยตัวอะไร
ได้โลมา
ใครช้าคะใครช้ามีใครช้าค่ะ เหมือนล็อกลองถามก่อน แพะร้องยังไงคะ อ่าถ้าแพะจมน้ำสามครั้ง อ่าโอเคค่ะตามนี้นะคะช้างร้องไงช้างร้องไงตกลงดีๆ ช้างเหรอ
ลงมาร้องไงอ่ะ
จอมจอมตกน้ำดังจอมตั้งสติดีๆ ยังยัง โอ้ยแรงอ่ะเหมือนซ้อมซ้อม
Three, two, one, go!
ช้างตกน้ำเจ็ดครั้งร้องว่า
เงอะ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 
อุ๊ย สติดีสติดีโลมาตกน้ำสามครั้งร้องว่า
จอมจอมจอม
เย้ แพ้ตกน้ำแปดครั้งร้องว่า แบะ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  เฮ้ยเอาเว้ยโลมาตกน้ำสิบสองครั้ง
จอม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 
หนูหนูขาดครั้งหนึ่ง หนูขาดครั้งหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งทีม
ลงมาเราควรจะเราควรจะอยู่นานสุด
แต่ทีมที่ตกรอบสามารถกวนสมาธิสองทีมได้สองทีมยืนตรงกลางค่ะพร้อมหรือยังคะ เฮ้ยยังยัง ใส่ไม่ดีเลย แพ้ตกน้ำหกครั้งลองว่าแบะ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  ช้างตกน้ำสิบสี่ครั้งลองว่า แพ้ตกน้ำเจ็ดครั้งลองว่าแบะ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  เครียดเครียดเครียด
เขาเขาเอาจริงกันมากเลย
ช้างตกน้ำสิบสี่ครั้งลองว่า
เงอะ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 
เพนล่า หายไปเด็กตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งท่านอยู่นี่ท่านอยู่นี่
และผู้ชนะของเราก็คือพี่ซอพี่ไปและน้องใหม่นะจ๊ะเก่งมาก airtime ของคุณ สามสิบ วิกับการโปรโมท
ฝากเพลงใหม่ของพวกเราแล้วด้วยแล้วกันนะครับ Getsunova กับ โฟร์ อีฟ ครับ พูดง่ายแต่ทำไม่ง่าย แล้วก็อีกเพลงหนึ่งของของวงเราเองแล้วกันเนาะชื่อเพลงทำดีเป็นพิธีครับ ก็เพิ่งปล่อยไปเป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเราเองก็ฝากไว้ทั้งสองเพลงด้วยแล้วครับ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราแล้วก็ โฟร์ อีฟ ด้วยนะครับผม
กิจการที่บ้านกิจการที่บ้านกิจการที่บ้านทำอะไรอยู่ตอนนี้
โอ้กิจการได้
ใครอยากทำเสื้อผ้านะครับติดต่อได้นะครับผม ติดต่อ ไอ จี มาได้เลยครับ
ลูกเข้าโรงเรียนลูกเข้าโรงเรียน
วันนี้สนุกมากๆขอขอบคุณนะคะพี่เกสโนวัตและก็น้องโฟอีมากเลยนะจ๊ะ ครับ ฝากติดตามด้วยนะคะกับ เอ็ม วี พูดง่ายแต่ทำไม่ง่าย อยากรู้ว่าจะพูดง่ายแต่ทำมันง่ายไงก็ไปติดตามในเพลินนะคะ วันนี้พวกเราทั้งหมดต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คราวหน้ากับซุบซิบฮิปโปดูสิว่าฉันจะไปกวนใครก่อประสาทใครต้องมาติดตามวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณ ขอบคุณค่ะคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรานำเสนอข่าวอัปเดตเรื่องราวของน้อง โฟร์อีฟ มาตั้งแต่ตัวเท่านี้ ทุกวันนี้เป็นสาวเนาะ
<laughs> เก่งเก่งขึ้นเรื่อยๆ
แล้วก็ฝากติดตามผลงานน้องด้วยนะคะ ที่ featuring กับ Getsunova
เกสโนวา
อีกเยอะแยะมากมายเลยเขาเก่งจริงย่อม
ใช่แล้วครับ
อืม